นะครับ และที่สำคัญก็ขอเป็นการแตงโม ใช้เวลาล่าสัปดาห์นะครับ
เมื่อเวลา สิบนาฬิกา วันที่ หนึ่ง มีนาคม ที่ห้องประชุมทัพพระยา ศาลาว่าการเมืองพัทยา นายอุดมศักดิ์ เจริญวุฒิ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เป็นประธานในการประชุมคณะทำงานการฝึกการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชลบุรี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยนายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา นายกฤษณะ บุญสวัสดิ์ รองนายกเมืองพัทยา และพันตำรวจเอกนาวิน ธีรวิทย์ ผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยา โดยมีหัวหน้าส่วนราชการฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชลบุรี อำเภอบางละมุง และเทศบาลต่างๆ ในจังหวัดชลบุรี พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมในการประชุมอย่างพร้อมเพรียง สืบเนื่องจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ได้อนุมัติโครงการฝึกซ้อมแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดชลบุรี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามนโยบายการบริหารงาน องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีในด้านที่ สี่ นโยบายด้านการพัฒนาเมือง พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน สาธารณูปโภค คมนาคม ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามกรอบแนวทางปฏิบัติข้อ สิบ ส่งเสริมและสนับสนุนการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน จึงได้ร่วมกับจังหวัดชลบุรี กำหนดจัดการฝึกซ้อมแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชลบุรี รูปแบบการฝึกเฉพาะหน้าที่ และการฝึกเต็มรูปแบบ ภายใต้สถานการณ์ป้องกันและระงับเหตุอัคคีภัย สารเคมี ในระหว่างวันที่ เจ็ด และ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พื้นที่เมืองพัทยา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เพื่อพัฒนาศักยภาพของหน่วยงานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รวมทั้งเสริมสร้างความรู้และทักษะให้แก่เจ้าหน้าที่ในการเผชิญเหตุสาธารณภัยในพื้นที่ โดยกำหนดจัดการฝึก ณ ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน พัทยา และโรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์พัทยา ในการนี้จึงจัดการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมด้านต่างๆ โดยกำหนดให้มีการจำลองสถานการณ์เสมือนจริง สอง สถานการณ์ คือสถานการณ์อัคคีภัย และสถานการณ์สารเคมีรั่วไหล ซึ่งในวันที่ เจ็ด มีนาคมจะเป็นการฝึกบนโต๊ะ ณ ห้องประชุม เดอะพอร์ต บอลรูม โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์พัทยา ส่วนในวันที่ แปด มีนาคมจะเป็นการฝึกเต็มรูปแบบ หรือการฝึกภาคปฏิบัติ ณ บริเวณด้านหน้าศูนย์การค้าเทอร์มินอลทเวนตี้วันพัทยา ทั้งนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม รับมือในสถานการณ์ที่ต้องเผชิญเหตุได้อย่างทันท่วงที ลดความสูญเสีย และสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว
ห้าฝ่ายหลักนะชัยพรแพรพิรมรัตน์นะครับ สำหรับฝ่ายต่างๆห้าฝ่ายนะครับ เป็นหัวหน้าคณะทำงานฝ่ายอำนวยการนะครับ ฝ่ายอำนวยการก็จะประกอบป้องกันและรักษาภัยจังหวัดชลบุรีครับ ฝ่ายที่สองนะครับคือฝ่ายเผชิญเหตุนะครับ ศูนย์การค้าเทอร์มินอลพัทยานะครับโรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์พัทยานะครับ รายละเอียดและรูปแบบการฝึกนะครับการฝึกในครั้งนี้นะครับเราก็จะใช้รูปแบบการ
ครับก็เรียนให้ที่ประชุมรับทราบนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เรียนให้ที่ประชุมรับทราบนะครับ
ครับสำหรับกำหนดการฝึกนะครับจะมีกำหนดการการฝึกสองวันนะครับวันที่เจ็ดกับวันที่ลงนะครับเป็นการฝึกอบรมครึ่งวันจะมีการบรรยายเรื่องสภาพแวดล้อมสภาพความเสี่ยงของการ ผู้ทรงคุณวุฒิป้องกันอุบัติภัยแห่งชาตินะครับโดยอาจารย์ณัฐธัญละอองทองนะครับ จะเริ่มสถานการณ์ตอนเก้าโมงนะครับแต่ทุกหน่วยงานก็ขอเตรียมพร้อมตั้งแต่แปดโมงนะครับแปดโมง พิจารณาร่างสถานการณ์นะครับให้คณะทำงานทุกท่านร่วมกันพิจารณาว่าร่างสถานการณ์ที่ทางฝ่ายนะครับสารเคมีรั่วไหลเข้าบริเวณด้านหน้าประตูด้านหน้าห้างนะครับ เกิดเหตุเพลิงไหม้เข้าบริเวณชั้น สิบเอ็ดวันวันที่เจ็ดกำหนดการฝึกวันที่เจ็ดที่โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์นะครับส่วนวันที่แปดเป็นภาคปฏิบัติก็เป็น ควบคุมสั่งการบังคับบัญชาและอำนวยการนะครับของฝ่ายอำนวยการฝ่ายบริหารด้วยนะครับอันนี้เป็นภาพสถานที่คร่าวๆนะครับอีกจุดหนึ่งก็คือเดี๋ยวจุดรวมพลก่อนนะครับแล้วก็ออกจะรันสถานการณ์ลำดับฉากออกมาทีละคันทีละคันครับ การพิจารณาร่างสถานการณ์สถานการณ์ทั้งหมดที่เราจะฝึกกันจะมีถึงทั้งหมด สิบเหตุเพลิงไหม้นะครับเหตุเพลิงไหม้ที่บริเวณชั้นสิบเอ็ดภายในโรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์พัทยานะครับสถานการณ์
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.